คิดถึงคุณจังของเรานะคะ กับคุณบีคณาคำอภิรดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออยังยังจะแซวชื่อคุณบีอยู่เลยนะบีคณาคำนามสกุลอภิรดีแล้วก็จะมีอภิรดีภวะภูตานนท์คนเวลาคนเวลาเวลาคนเขาสับสนเขาจะงงนะ
อภิรดี พี่ป้อมอัศนีเนี่ยแหละค่ะ เวลาบนคอนเสิร์ตใช่ปะ บีอภิรดีคณาคำไม่รู้เป็นกี่ปีแกก็จะเผลอพูดอย่างนี้จริงๆใช่ไหมคะอภิรดีคณาคำตลอด
จริงๆใช่เราไปดูคอนเสิร์ตเขาเราจำได้ แล้วก็อะไรของพี่ป้อม
<laughs> นึกว่าเป็นมุกเปล่าพี่ป้อมจำฉันได้
อ๋อ นี่นี่นี่ย้ายไปตามเขาด้วยป่ะเนี่ย
เปล่าค่ะ
อะไรนะสหภาพดนตรีไปไหม
ไม่ไม่ได้ไป
อืมก็ไม่แน่หรอก
ไม่ได้ชวน
อ๋อเดี๋ยวเขามาชวน <laughs> เอาห่างหายจากการทำอัลบั้มไปกี่ปีฮะถึงชุดชุดเอ่อเนี่ยเนี่ยที่อยู่กับโซนี่ใช่ไหมโอ้ยสิบยังสิบแล้วสิบแล้วนานมากเลยเนาะ
สิบละสิบสิบละ นานค่ะ
ไม่ได้ออกอัลบั้มเลยอะ แต่จะเห็นคุณบีตลอดเวลา
ก็
คอนเสิร์ตโดนตามตัวตลอดเวลา
ก็ช่วงหนึ่งก็คือตัดสินใจว่าจะไม่ร้องคอรัสแล้ว
อืม
แต่ก็อดไม่ได้รู้สึกว่าจะเป็นยี่สิบห้าปีอ๋อ no ยี่สิบปีคาราบาวก็ไปช่วยพี่แอด
เนาะ
เพราะว่าไปไปร้องให้พี่แอดแล้วก็ยี่สิบห้าปีคาราบาวโชคดีมาก
คาราบาวก็ยังร้องอยู่
ค่ะเพราะว่าตอนแหมยุคนะยุค The พาลงพาเลสอะไรสมัยนั้นเนี่ยคือยุค
อืมอืม
Made in Thailand บีรู้สึกประทับใจพี่ป้อมไอ้พี่พี่แอดมาตลอดเพราะว่าระหว่างที่เราได้มีโอกาสเข้าไปใช้ห้องอัดคาราบาวในฐานะตอนนั้นทำงานแกรมมี่ก็เช้าขึ้นมาบางทีเราเดินออกจากห้องอัดตอนเช้าเนี่ยเราจะเห็นพี่แอดนั่งอยู่อาจจะกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มอะไรแล้วก็นั่งเขียนเพลงแล้วเพลงแกเนี่ยบีมีความรู้สึกว่าฟังแล้วมันอดที่จะอย่างนี้ไม่ได้ไอ้เพลงที่เป็นเรื่องของทางความคิด
อืม พี่แอดนะ อ่า อ่า เรื่องสังคมเนาะ
เรื่องสังคมก็โดนใจเราเหลือเกินแล้วมี
แม้แต่การเมืองนะเขาก็เขียนได้แบบว่าเออถึงใจ
ค่ะ ก็มีคนติดต่อมาให้ไปไปช่วยคอรัสในงานยี่สิบปีก็ไปนะฮะแล้วก็มีความสุขที่จะแกก็เป็นไอดอลคนหนึ่งของบีในแง่แง่ของเรียกว่าแกทำงานไม่หยุดอะบีแกยังเคยดุเลยบอกว่าก็เขียนสิเขียนเพลงออกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม อ่า
เอ่อบีเขียนน้อยมากกว่าร้องก็เห็นแกเขียนแกเขียนเพลงเหมือนออกไข่
<laughs>
แล้วพอได้ไปคุยไปอะไรเนี่ยแกเขียนเพลงเหมือนออกไข่
ดีไม่บอกว่าออกลูกออกไข่
<laughs> แกเหมือนไก่ออกไข่แล้วก็เออบีเคยคุยกับพี่ตามพี่ตามบอกว่าถ้าเกิดคนที่เป็นนักร้องนักดนตรีนักดนตรีและนักแต่งเพลงเนี่ยสามารถทำเหมือนให้
พี่แอด
เหมือนให้ตัวเองเนี่ยทำงานเหมือนทำงานออฟฟิศ
อืม
ความ successful ของชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยาก
อ่า
คือคือ
มันจะมีรูทีนของมันอยู่แล้วเออเอ่อ
ใช ก็คือจัดสรรเวลา เช่นเดียวกับคนทำงานออฟฟิศซะ ก็ก็มีโอกาสได้กลับมาบนเวทีคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งในการคอรัสกับพี่แอด
พี่แอนนี่พูดอย่างนี้ฟังแล้วเหมือนแบบว่าชอบก็ยังชอบงานเบื้องหลัง
บีชอบการเป็นคอรัส
มากกว่าเบื้องหน้าไหม
อืมความเครียดมันน้อยกว่านะคะ
อ๋อ
เวลาที่ไป support คนอยู่ข้างหลังบีก็ตอนเด็กๆบีก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนยืนข้างหน้าชอบลืมเนื้อเพลง พอเราไปยืนข้างหน้าอ๋อเข้าใจแล้วทำไมถึงชอบลืมเนื้อเพลง
ไอ้ยืนข้างหลังยืนข้างหลังไม่ลืมนะแล้วยังช่วยคนข้างหน้าได้ด้วย
มัน ไม่ลืมถูกต้อง แต่พอมายืนข้างหน้าไอ้ลืมทำไมลืมอย่างนี้
มันตื่นเต้นไงตื่นเต้น
ใช่ ก็ก็ตื่นเต้นจริง ๆ แล้วก็แม้สนุก คือถ้าบอกว่าให้ไปคอรัสอะไรเนี่ยมีมีความสุขไม่กลัวเลย
อืมอืม
ไม่กลัวไม่พร้อม แต่ว่าแหมเป็นป้าบีขนาดนี้แล้ว
เป็นป้าหวีแล้ว
จะไปยืนข้างหลัง
แล้ว
ก็เลยรับแต่ของส่วนมากก็จะถ้าเป็นพี่แอดเป็นงานพิเศษพิเศษ
เป็นป้าบีแล้วก็เลยจะรับแต่ลุงลุง
ถูกต้อง
ลุงป้อมลุงแอด
จะที่ยังเป็นน้องบีอยู่นะ
เออ
ก็ก็แต่ในอัลบั้มก็ยังได้รับเชิญไปคอรัสโน้นนี้นั้นอยู่เรื่อยๆ
อืมค่ะแล้วมีงานอื่นอีกไหมฮะที่ทำแล้วเราไม่รู้เนี่ย
เอ่อช่วงปีที่แล้วนี่ก็ได้รับไปเขียนเป็นคอลัมนิสต์อยู่เกี่ยวกับเรื่องหินสี
อ๋อ อ๋ออ๋อเหรอ
ค่ะ
ทำอะไรกับหินสีฮะ
เอ่อเขียนเกี่ยวกับเรื่องพลังแล้วก็ประสบการณ์
แสดงว่าเรามีศึกษาเรื่องนี้อยู่
ใช่
อ๋อ
ชอบเริ่มจากชอบก็
เออนี่ไงของคุณต้องเป็นสีน้ำเงินเหรอ
ใช่ ใช่
สีน้ำเงินคืออะไรอะ
ลาพิสลาซูรี
ลาพิลาซูรี่อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็น
เหมาะต้องไงให้เชื่อตามราศีหรือว่าอะไรฮะหรือว่าตามธาตุหรือตามอะไร
black tourmaline เอ่อหินลาพิสลาซูรีเนี่ยบางคนมันจะเป็นสีน้ำเงินและมีเกล็ดทองทองเล็กๆบางคนก็จะบอกว่าเป็นหินร่ำรวยมีโชคอะไรเงี้ยแต่บีไม่ได้ในแง่นั้นเป็นหินที่คลีโอพัตราเนี่ยนำมาบดแล้วก็เขียนที่เปลือกตา
อ่า อ่า นี่
เป็นหินที่เปิดตาที่สามเป็นหินถ้าอยู่ที่คอบริเวณจักระที่คอก็จะเป็นเรื่องที่ให้เรื่องเสียง
ให้เสียงโอ้โหแหม
เรื่องเสียงไม่เจ็บคอการพูด
เออเดี๋ยวพี่จะไปหามาใส่บ้างละ
อ่ะ เดี๋ยวหามาให้การพูดการการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาบ้างเชียร์ อ๋อเอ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 อ
มักจะใส่ไปไปร้องเพลงด้วยตลอด
อ่า
พี่เบิร์ดก็จะมีลาพิสลาซูลีกับมาลาไคต์คุณปูแบล็คเฮดบีก็เห็น
อ่า อ่า
ใส่ใส่
เออเออเขาอ
คู่กันลาพิสกับตัวมาลาไคต์บีเห็นแต่นั้นเขาบอกว่าถามเขาแล้วเขาบอกว่าแฟนเพลงซื้อมาให้
ืมอืม อืมค่ะ
ก็เขียนเรื่องเรื่องหินสีอยู่
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องหินสีอ่า
อยู่สองปีเต็ม
ที่ไหนฮะหนังสืออะไรอ่ะ
ทีวีอินไซต์ค่ะ
อ๋ออ๋อ
ก็ก็เป็นคอลัมน์ซึ่งตอนหลังก็คงเห็นว่าไม่ค่อยเกี่ยวกับหนังสือเท่าไหร่
อ๋อไม่ insight เกี่ยวกับเรื่องดาราเลยเออต้องไปดูว่าดาราคนไหนใส่อะไรอะไรอะไรบ้าง
<laughs> ใช่ ไม่ทันได้ทำอย่างนั้นอธิบายไปก่อน
ไม่ทัน ก็เลยกลับมาเขียนเพลงดีกว่าเนาะ
ก็ก็สนุกดี ก็ ก็สนุกดีค่ะ ได้ได้
ค่ะ
เดี๋ยวนี้พอให้เขียนอะไรเขียนง่ายขึ้นมากเพราะว่า
อ๋อประสบการณ์
มันต้องเขียนรายอาทิตย์ไงคะ
อ๋อมันเริ่มเร็วแล้วใช่ไหมคะ
เริ่มเร็วมากเลย แล้วก็ ก็ต้องขอบคุณที่ ที่ให้โอกาสบีได้ ได้ฝึกการเขียน
อืมอืมค่ะ
นะฮะ
ค่ะแล้วยังทำอย่างอื่นอีกไหมคะ
เอ่อทำอย่างอื่น
เขียนหนังสืออย่าง
อย่าง แต่ว่า
งานใช้เสียงยังเยอะอยู่
ก็ ค่ะ ก็ยังมีสปอตวิทยุทีวีอยู่ตลอด
คอรัส มีสปอตวิทยุด้วยอ่า
แล้วก็
อืม
เอิ่ม ก็ตอนช่วงนี้ก็จะมาร่วมกับ Love to Share ทำ ทำ
เป็น charity ใช่ไหม
Charity
อืมค่ะ
นะฮะ
ก็ถือว่าก็ถือว่าก็ยังไงก็ยังใช้ใช้ใช้เสียงอยู่ตลอดเวลา
ถูกต้อง
อ่าแล้วก็เป็นเอ่อคุณแม่
อ่า เป็นคุณแม่
คุณแม่ยังสาวอืมลูกชายอายุเท่าไหร่คะ
สิบ เพิ่งจะสิบหกค่ะ
โอ้โหแล้วลูกชายเจริญรอยตามไหมใช้เสียงไหม
เอ่อ ตอนแรกเนี่ย ไม่ได้เคยให้ลูกไปดูคอนเสิร์ต ไม่ได้เคยให้เรียนดนตรีหรือว่าเล่นดนตรีใดๆเลย ไม่เคยบังคับว่าจะต้องฟังเพลงแบบนั้นแบบนี้ ปรากฏอยู่มาตอนสักขึ้นมหนึ่งขึ้นมสองเนี่ย
อืม
ปิดเทอมเนี่ยเขาเริ่มเล่นเกมส์เยอะ
อืม
ก็เลยนึก เอ๊ะ ที่โรงเรียนเขาประกาศว่ามีกิจกรรมรับนักเรียนวงโยธวาทิต ก็เลยบอกว่าไปใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ดีกว่า เพราะโรงเรียนกับบ้านนี่ใกล้กันนิดเดียว
อืม
ไปกินข้าวกลางวันที่โรงเรียนด้วย <laughs> บอกเขาอย่างนั้น เขาก็ลองดู ปรากฏคุณครูเนี่ยเซตเครื่องทำทรอมโบนให้เขา เขาก็ยังตัวเล็กๆอยู่นะคะ เขาก็ไม่กล้าบอกบีหรอก
อืม
เขาไปบอกน้าสาวเขามาเยี่ยมพอดี เขาบอกว่าสงสัยจะไม่ไหวนะ เพราะว่าหนักมากเลย
อืม
พอน้าสาวเขามาเล่าให้ฟังบีก็บอกเอางี้ละกัน ก็ลองไปอีกอาทิตย์หนึ่ง ถ้าเกิดว่าไม่ชอบเนี่ยก็เลิกเลย
อืม
เพราะไม่เคยเรียนดนตรีมาก่อน
อืม
ก็ผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่ง บีก็บอกว่า อ่ะ ตอนเนี้ยวันนี้ไปเที่ยวเถอะ เขาบอกไปเที่ยวทำไมเขาต้องไปซ้อมดนตรี
อ๋อ
อ้าว ก็บอกว่าไม่ชอบไง
อ๋อ
นี่ครบแล้วไงสองอาทิตย์เลือก
อ๋อ
เขาบอกชักสนุกละ
อ๋อนี่เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งของคุณแม่ป่ะลองดูซิว่าให้ไปเที่ยวจะไปเที่ยวไหม
อ่าก็คิดว่าในสองอาทิตย์สัญญาเขาไปแล้ว
อ๋อ
ถ้าสองอาทิตย์ไม่ไหวก็ ก็เลิก ก็เช้าขึ้นมาก็บอกเอาเลิกเลิกไปเที่ยว
อืม
เขาก็บอกว่าไม่ เขาชักชอบมันละ
อืม
หลังจากลูกเข้าไปได้สามเดือนก็ ก็มาปรึกษาว่าเครียดนิดหนึ่ง
เริ่มเครียด
เครียดนิดหนึ่งบอกเครียดอะไรลูก คือว่าผมถูกเลือกให้เป็นหัวหน้าเครื่องทองเหลือง
โอ้โหตอนนี้ตอนนี้ได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าแล้วเออ
หัวหน้าภายในสามเดือนเราก็ตกใจเหมือนกันว่า หึ เขาก็บอกว่าเนี่ยเพื่อนเพื่อนเขาเนี่ยเรียนมาตั้งหลายปี
อ๋อ
ทำไมเขาไม่ได้เป็นหัวหน้า พี่บีก็บอกว่า คุณครูก็คงเห็นมั้งว่า ว่าหนูมีความสามารถอะไรบางอย่างมั้งเขาถึงให้เป็นหัวหน้า
อืม
แล้วคนที่เขาเรียนมาก่อนหน้านั้นน่ะ ตั้งหลายปีเขาจะรู้สึกยังไง
อืม
บอกว่า เอางี้
อืมอืมเขาก็มีความคิดเนอะเขาแคร์แคร์ความรู้สึกคนอื่น
เขาเขาเขา แคร์ความรู้สึกคนอื่นแล้วก็เลยบอกว่าคุณครูก็ต้องมีเหตุผลที่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือเป็นหัวหน้าที่ดี
อืม อืม อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เรียนปกติเดิมเนี่ยเขาเป็นคนเรียนเลขเก่งวิทยาศาสตร์เก่ง เขาก็บอกว่า ทุ่มเทไปกับการเรียน
ดนตรี
ดนตรีเกรดตกลงมานิดหน่อย
อ่า
ก็ไม่ได้ไม่ได้ต่ำไปกว่าสามกว่านะฮะ
อ่า
ก็ เสาร์อาทิตย์ก็เลยลองให้เขาไปเขาขออนุญาตมาเข้าคริสเตียน
อ่าอ่า
คือตอนที่บีพาเขาไปโรงเรียนบีไม่ได้กรอกบีกรอกว่าพ่อเป็นพุทธแม่เป็นแคทอลิก
อ่า
แต่ว่าของเขาบีบอกบีไม่สามารถละเมิดเขาได้
อ๋อให้เขาคิดเอง
ก็เขาควรจะคิดของเขาเองว่าเขาจะอยู่ศาสนาไหน ถูกไหมคือแล้วแต่เขาว่าเดี๋ยวมา
เออเออ
เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรแล้วแต่แล้วก็บอกว่าวันหนึ่งเขาก็มาบอกบีว่าเขาขอรับเชื่อเชิญตามสบาย
เออเออ อ๋อ
เชิญตามสบาย
คล้ายทำแบบแบปทิสเลยเหรอคะหรือว่าไม่
แบปทิสต์เนี่ยเป็นแคทอลิกถูกไหมฮะ
อ๋อเป็นเป็นเป็นโปรเตสแตนต์
โปรเตสแตนต์แต่ว่าเขาขอรับเชื่อแบบคริสเตียน
อ๋อ อ๋อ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 
ก็คริสตจักรความหวังอะไรเนี่ยปรากฏว่าบีก็บอกว่าตามสบายลูก
อ๋ออ๋อ เออ
นะ
ให้อิสระ
ให้อิสระแล้วก็เลยไปฝากกับน้องๆคนหนึ่งพอดีได้มีโอกาสไปคอรัสอะไรร่วมกัน บอกว่าฝากหลานเข้าไปอยู่ในออเคสตรา วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันจะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น
อืม อืม
เขาก็ไปสนุกสนานมากเลยพอเขาไปแล้วเขาก็กลับมาบอกแม่บอกว่า นี่ดีมากเลยนะที่แม่เนี่ย พาเขาเข้าไปอยู่ในนี้ เขาเหมือนกบที่ออกมานอกกะลา
อ่า
เขาไม่เขาไม่มีทางที่จะเล่นได้แบบที่เขาเล่นอยู่ปัจจุบันนั้นถ้าเขาไม่ได้มี chance ที่จะไปเล่นกับผู้ใหญ่ที่โตกว่า หลังจากนั้นนะสิคะมันถึงทางแยกของชีวิตอีกเรื่องหนึ่งตอนแรกเนี่ยวาง
เป็นคุณแม่ซีเรียสเลยนะ
ใช่
เออ
แบบว่าตอนแรกเอ๊ะลูกเขา คือทางตระกูลคุณพ่อเขาไปทางวิศวะวิศวะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็เป็นวิศวะที่มีอาร์ตเป็นเจ้าของทำนองลึกสุดใจนั่นแหละคุณพ่อน้องบุ๋ม
อ้าวเหรอโอ้โห
ค่ะ ก็ ก็เรียกว่าแต่ว่าเขาจบวิศวะมาไง
<laughs> แหม เออก็เจอกันในวงการเพลงนี่เอง
ใช่ใช่แต่ก็เขาจบวิศวะมาทีนี้
อ๋อฮะ
ไอ้ลูกก็มีเชื้อทางบวกเลขอะไรทุกอย่างเก่งเหลือเกินเต็มร้อยบ้างอะไรบ้างวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์
อ๋ออ๋อ
พอหลังจากที่มาทางฝั่งดนตรีเนี่ย มามาใช้เวลาว่างในด้านดนตรี เขาบอกว่าเขาเริ่มได้ยิน ระหว่างที่เขานั่งเรียนหนังสือเนี่ยเขาได้ยิน เสียงเมโลดี้ต่างๆอยู่ในหัวของเขา
โอ้
อ้าวโอ้ทำยังไงดีแล้วก็แบบว่า
อ๋อ
เอ๊ะ ก็แล้วแต่พระเจ้าจัดสรรนะบีก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
อ๋อ ไม่แสดงว่าเขาหมายถึงว่าระหว่างที่เขาเรียนหนังสือเนี่ยคือเขาอาจจะคิดถึงเรื่องดนตรีนะ
เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงดนตรีอยู่ในอยู่ในสมองพี่เปิ้ล
เออ เออพี่เข้าใจพี่เข้าใจ
เป็นอย่างไง เขาได้ยินเขาได้ยินตัวโน้ตต่างๆอยู่ซึ่งบีแบบ
พี่เข้าใจ อืมอืมเพราะว่าลูกลูกเราก็เป็นเหมือนกัน
ใช่ไหมแบบว่า
ต้องรีบกลับบ้านด่วนบอกทำไมล่ะหนูรู้สึกว่าต้องซ้อมเปียโนด่วน
เออเขาเนี่ยเนี่ยเขาได้ยินอะไรบางอย่างของเขาแล้วก็
อะไรเงี้ย เออ บางทีเราก็งงเหมือนกันเออเป็นไปได้อาจจะเป็น
อ่าบีก็โอ้ แม่ก็มาทางดนตรีนะแต่แม่ก็ไม่เคยได้ยินขนาดนั้น
อืม
ก็ แล้วก็เล่าให้เขาฟังถึงถึงลูกเพื่อนคนหนึ่งซึ่ง มีลูกสาวแล้วก็ พี่อีทไวโอลินสุวรรณมโนสรนะฮะที่เล่นด้วยกันบ่อยๆลูกสาวคุณอีทเนี่ยเขาเขาเป็น
อืมอืม
นักเป็นนักเชลโลเขาเข้าไปเรียนดุริยางค์ฐานอากาศ
ค่ะ อืม
ก็เล่าคุยกันน่ะแล้วก็หลานก็ได้ยินว่าเอ๊ะ อ๋อเหรอเป็นทหารด้วยแล้วก็เป็นนักดนตรีได้ด้วยเหรออะไรเงี้ย
อืม
พอถึงมสามพอสอบ ปิดภาคจบปุ๊บ อ๋อเคยเคยหินเข้าไปนิดหนึ่งว่าถ้าเกิดอยากจะไปเป็นแบบนั้นน่ะ จบมสามแล้วต้องเข้าเลยนะ
อืม
แต่เพื่อนลูกเนี่ยเป็นลูกสาวนะคะ
อืม
ก็ปรากฏว่าไอ้ลูกเพื่อนไม่ใช่เพื่อนลูก
อ่า
ก็ปรากฏว่า
เขาก็ลองดูฮะ
เขาก็ยังยังจนถึงผ่านไปสักสองอาทิตย์แล้ว บอกว่าบุมตัดสินใจแล้วครับว่าบุมจะไปเป็นทหาร ดุริดุริยางค์ทหารอากาศ โอ้โหคุณแม่เครียดสิคะเพราะว่าเขาเรียนไบลิงควลมาตลอดบีก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเรียนภาษาไทยสอบภาษาไทยรู้เรื่องหรือเปล่าหรือว่าอะไร
อืม อ๋อเพราะเขาเรียนเป็นภาษาอังกฤษเหรอคะ
เป็นหาไบลิงควลก็ภาษาไทยน้อยๆหน่อยแล้วก็ภาษาอังกฤษมากหน่อยปรากฏว่า
อืมอืมอืม
ลูกไม่เครียดแม่เครียด
อืม
ตายแล้วฉันจะไปหาครูอะไรก็นึกไม่ออกว่าจะ ไม่รู้อะดุริยางค์ทหารอากาศสอบอะไรก็ถาม
อืม
เพื่อนเหมือนกันก็มีเรื่อง ทฤษฎีดนตรีเรื่องปฏิบัติแต่ว่ามันมีวิชาธรรมดาที่เป็นสังคมเลขภาษาไทยอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
จะรอดไหมอะไรเงี้ย ที่นั่นเขาเขารับต้องสองกว่าขึ้นไปแต่คะแนนเกรดผ่าน พยายามหาคุณครูอะไรจะมาช่วยสอนภาษาไทย
โอ้นี่แสดงว่าทุ่มเทนะคะความเป็นแม่นี่ทุ่มเทมากๆเลย
จน
นี่ถ้าไม่บอกนี่ไม่รู้เลยนะ
ก็
ว่าเพราะว่าคุณว่าคุณบีก็จะดูเป็นคนที่แบบสนุกสนานเฮฮา
คือคือ คือเป็นฝันของเขาไงพี่เปิ้ล
อืม
ที่เขาอยากจะเข้า
แล้วลูกคนเดียวนะลูกชายคนเดียว
คนเดียวค่ะ แล้ว เอ๊ะถ้า ที่ผ่านมาเราก็ปล่อยลูกค่อนข้างสบายแต่ถ้า วินาทีนี้เขาอยากเป็นน่ะ แล้วเราทำอะไรบกพร่องไปหรือเปล่าโอ้โหไปซื้อหนังสือสอบมสี่อะไรมา
อืม
ทำตัวเป็นคุณครูเนี่ยนะช่วยกัน โอ้ยตามครูยังไม่ได้สอนเองรู้เรื่องมั้งไม่รู้เรื่องมั้งเอาละแล้ววันหนึ่งก็ขึ้นรถไปด้วยกันไปทานข้าวลูกหันมาถาม
สอนเอง
แม่ครับแม่บีเครียดเหรอ เครียดลูก
อ๋อ
เครียดทำไมครับ ก็นี่มันเป็นฝันของลูกไง แล้วถ้าแม่ทำอะไรขาดตกบกพร่องไปแล้ว dream ของหนูมันไม่ได้ตามนั้น แม่ก็จะรู้สึกว่าแม่เนี่ย
ช่วยอะไรน้องไม่ได้อืม
แย่จัง อืม เขาบอกว่าเขาก็จับแม่บีครับ บูมเก่งนะ
อ๋อ <laughs> บูมเก่งนะ
บูมทำได้
อืม
แม่ไม่ต้องเครียด พอบอกอย่างนี้ปุ๊บแม่ไม่สนเลยทีนี้ <laughs> คุณแม่แบบโอเคแล้วนะอยู่คิดว่าได้แล้วนะอยู่พูดอย่างนี้เนี่ย โอเค แม่แม่ปล่อยวางทุกอย่างแล้วนะ
แล้วก็ได้จริงๆนะ
แล้วก็ได้จริงๆ แม้กระทั่งวันที่ไปสอบเนี่ย สมมติว่าโอ้เขาสอบกันหลายครั้งเหลือเกินห้าหกครั้งสามครั้งแรกเนี่ยไปด้วยสามครั้งหลังเนี่ยไปเองแล้วนะ เพราะว่า
แม่ขอไปทำงานบ้าง
อืม
<laughs> ในช่วงนั้นก็เลยหยุดงานเลยเหรอฮะหยุดงานไหม
ไม่ ไม่ไม่หยุดอะค่ะมันไม่ไม่ตรงกันมันไม่ตรงกันก็คือ
ก็ยังทำอยู่ อ๋อ แสดงว่าเราก็ต้องจัดสรรเวลา
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอันไหนที่บางทีบางงานชนกับลูกเลือกลูกก่อนไหม
ก็ตอนตอนที่เขายังเล็กกว่านี้นะฮะก็ต้องเลือกลูกก่อนแต่ว่าตอนเนี้ยหลังจากที่เขาไปเป็นทหารอากาศ
หรือเลือกสองอย่าง อ่า เราเขาเราสามารถปล่อยปล่อยเขาได้แล้วใช่ไหม
นะคะดุริยางค์ทหารอากาศ เขาต้องขอบคุณโรงเรียนเลย เพราะว่าบีเลือกอย่างนี้เพราะว่าบีเดินในเส้นทางของคนที่เป็นนักนักร้องนักแต่งเพลงศิลปินบีเห็นทั้งหมดมาบีมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่า ถ้าการที่จะเอาเรื่องไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าคนที่สามารถที่อยู่ในกติกา คนที่เป็นฝั่ง art แต่สามารถ balance ตัวเองอยู่ในกติกาของกฎ routine ที่หนักหนาได้เนี่ยชีวิตข้างหน้ามันเป็นเรื่องง่ายละ
อืมอืมอืมมันจะ control ตัวเองได้
ได้แล้วก็สิ่งที่เห็นในตัวลูกก็คือเขา balance ความเขาไม่ได้เสียความเป็นตัวเขาไป
อืม
แต่เขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เพราะการเรียนทหารก็ต้องมีทั้งซ่อมมีทั้ง
ต้องฝึกอืมอดทน
อดทนกริ่งไปตามสวินัย
วินัยวินัยนี่สำคัญเลย
ใช่นั่นคือสิ่งที่บีเชื่อว่าไม่ใช่บีเองหรอกแต่ว่าที่บ้านบีเนี่ยไม่สามารถที่จะให้ลูกได้ในในกรณีนี้สำหรับคนอื่นมันอาจจะหนักหนาเกินไปก็ได้แต่ว่าบีไม่อยู่ค้ำฟ้าแน่ๆสิ่งที่บีน่าบีเป็นห่วงก็คือบีเป็นลูกคนเดียว
ค่ะ อืม อืม
ถ้าบีไม่อยู่เนี่ยอย่างน้อยที่สุดเขาต้องเป็นประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่นด้วย
อืมอืมเยี่ยมมากเลยที่น้องบูมน้องบูมนะ
น้องบูม
น้องบูมดูอยู่นี่ซาบซึ้งเลยนะคะเอาละค่ะนี่คือคุณแม่นะไม่น่าเชื่อเลยดูดูห้าวๆเหมือนกันดูห้าวๆโดยคุณแม่ที่ละเอียดอ่อนแล้วอันนี้ก็ต้องตามเขาคือเขาเขาเป็นหนุ่มแล้วตอนนี้สิบหกแล้วต้องตามเขาทุกเรื่องไหมฮะ
ไม่ค่ะก็
ไม่เลยคือคิดว่าวินัยเขาได้แล้ว
ฮะแต่ก่อนเนี้ยคือถ้าคุณตาช่วยเลี้ยงสมัยก่อนเนี่ยแค่จากไปสักสี่ร้อยเมตรเนี่ยก็ต้องรถโรงเรียนมารับแล้ว
อืม
แม่ก็เริ่มตั้งแต่หัดให้เดินไปกับพี่เลี้ยงก่อน ถ้าโรงเรียนอยู่ไกลไม่เกินกิโลเดินลูก
อืม
ถ้าลูกเดินได้เนี่ยวันข้างหน้าอุปสรรค ไม่มีแล้ว
อืมอืม
ถ้าในขณะคนอื่นเขาเดินไม่ได้แล้วลูกเดินได้เนี่ย
อืม
แม่ตายตาหลับนะ
โอ้
บีก็ซ้อมเขาตั้งแต่หมายความว่าซ้อมให้เขาทำแบบนี้ช่วยตัวเอง
อ่า
เปลี่ยนวิถีจากการที่ ที่เราโตมาเนี่ยเราค่อนข้างถูก spoil ในแบบหนึ่งเหมือนกัน
อื ม
แต่ว่ามองว่ามันไม่ได้ช่วยอะไร
อืม
ไม่ได้ช่วยให้เขาเป็นคนที่หยัดยืนแล้วก็ ดูแลตัวเองก็ยังไม่ได้เลย แล้วจะไปดูแลใครพี่เพื่อนแล้วเขาเป็นลูกผู้ชายด้วยเนาะ
อืม อืมอืม
ก็ ก็เรียกว่า เอ่อ เขาเป็นข้าราชการแล้วนะคะ ตอนนี้ถือว่าเขาเป็นข้าราชการ
อ่า โอ้โหนะ เยี่ยมมากเลยคุณแม่
ในวัยสิบหกอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมก็ก็เรียกว่า
อืม แล้วอยู่ประจำไหมฮะ
อยู่ประจำจันทร์ถึงจันทร์ถึงศุกร์ศุกร์กลับบ้านค่ะวันอาทิตย์กลับเข้าโรงเรียน
อยู่ประจำด้วย อืม แล้วเดี๋ยวมาดูสิคะว่าแล้วเวลาที่ลูกไปอยู่เวลาเหงาๆแล้วคุณแม่เขาใช้เวลาว่างในการทำอะไรบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันต่อขอบคุณค่ะ
ค่ะ